Star News 1.
สวัสดีครับ สมาคมจักรยานปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี อบจ.จังหวัดปทุมธานี ร่วมกับ เดอะไนน์ เซ็นเตอร์ ติวานนท์ จัดการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์ปทุมธานีครั้งที่ 2 ชิงถ้วยเกียรติยศ ขณะนี้ครับนักข่าวภาคสนามของเรา สมศักดิ์ หิรัญรุ่ง อยู่ในที่แถลงข่าวเดอะไนน์ เซ็นเตอร์ ติวานนท์ พบกับนักข่าวภาคสนามครับ เชิญครับ
ขอบคุณครับคุณกิติคุณ ผมสมศักดิ์ หิรัญรุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม ขณะนี้ผมมายืนอยู่ที่จุดแถลงข่าว เดอะไนน์นะครับ ถนนติวานนท์บางกะดีจังหวัดปทุมธานี ครับเดี๋ยวเราจะพาท่าน มารับชมฟัง การแถลงข่าว การแข่งขันจักรยาน แบบเรียลไทม์เลยครับ
สมาคมจักรยานปทุมธานีร่วมกับจังหวัดปทุมธานี อบจ.ปทุมธานี เดอะไนน์ เซ็นเตอร์ ติวานนท์จัดแข่งขันจักรยานชิงแชมป์จังหวัดปทุมธานีครั้งที่ 2 ชิงโล่เกียรติยศ เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกการบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนายคิวอรุโนสร นายกสมาคมกีฬาจักรยานปทุมธานี นายภัสพลชัยสุริยาทวีกุล ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานี และนางสาววรพร ตติปณิเทพ ผู้จัดการทั่วไปบริษัทเดอะไนน์ติวานนท์จำกัด ร่วมแถลงข่าวสาร แข่งขันจักรยานชิงแชมป์จังหวัดปทุมธานีครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 ชิงโล่เกียรติยศของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี โดยมีของรางวัลและเงินรางวัลมูลค่ามากกว่า 200,000 บาท ณ ลานเซ็นเตอร์โซนเดอะไนน์เซ็นเตอร์ติวานนท์ นายคิวอรุโนสรนายกสมาคมกีฬาจักรยานปทุมธานีกล่าวว่า สำหรับการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์จังหวัดปทุมธานีครั้งที่ 2 นี้สมาคมกีฬาจักรยานปทุมธานีร่วมกับจังหวัดปทุมธานีองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดปทุมธานี สำนักงานการท่องเที่ยวและการกีฬาจังหวัดปทุมธานี
ก็เราได้รับการสนับสนุนจาก
สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัด
หลายๆภาคส่วนนะครับมาสนับสนุนรางวัลในการจับฉลากร่วมกันก็วันนี้
ปทุมธานี หอการค้าจังหวัดปทุมธานี สภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานี
พิเศษสำหรับ ผู้สมัครตั้งแต่
รวมทั้งเดอะไนน์เซ็นเตอร์ติวานนท์
เราเปิดนะครับจนถึงสิ้นเดือนกันยายน
ศูนย์การค้าในเครือ MBK
นะครับเราจะเป็นการจับฉลาก
ที่ให้การสนับสนุนพื้นที่ในการจัดแถลงข่าวในครั้งนี้ สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงาน เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักกีฬาจักรยานปทุมธานี ให้มีความสามารถในการแข่งขันทุกระดับ ต่อยอดไปสู่การแข่งขันระดับประเทศ และระดับนานาชาติต่อไป รวมทั้งสนับสนุนส่งเสริมให้กีฬาจักรยานเป็นการออกกำลังกาย ทั้งในร่มและกลางแจ้งสำหรับประชาชนทุกเพศทุกวัย ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยว และสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการต่างๆในจังหวัดปทุมธานี นางสาววราภรณ์ ตติปานิเทพ ผู้จัดการทั่วไปบริษัทเดอะไนน์ติวานนท์จำกัดกล่าวว่า เดอะไนน์เซ็นเตอร์ติวานนท์ศูนย์การค้าในเครือ MBK มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมมือและเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการแข่งขันจักรยานชิงชนะเลิศจังหวัดปทุมธานีต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ที่ผ่านมา เราได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนกิจการ กีฬาในจังหวัดปทุมธานีหลากหลายรายการ และในครั้งนี้ก็เช่นกัน เราได้ร่วมสนับสนุนพื้นที่จัดงานแถลงข่าว รวมทั้งช่วยประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ และออฟไลน์ของศูนย์การค้า เพื่อให้ลูกค้าและผู้ใช้บริการได้ทราบข้อมูลจากการแข่งขันดังกล่าว เดอะไนน์เซ็นเตอร์ติวานนท์พร้อมที่จะร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในจังหวัดปทุมธานี จัดกิจกรรมดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม เชื่อว่าการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์จังหวัดปทุมธานีครั้งที่ 2 นี้ จะได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ร่วมแข่งขัน รวมทั้งสร้างบรรยากาศคึกคักและกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน การท่องเที่ยวของจังหวัดปทุมธานีได้เป็นอย่างดี การแข่งขันจักรยานชิงแชมป์จังหวัดปทุมธานีครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 เป็นการแข่งขันประเภทเสือหมอบทางเรียบ ระยะทาง 70 กิโลเมตร โดยใช้เส้นทางปทุมธานี 346 ถนนราชพฤกษ์ตัดถนนกาญจนาภิเษก ซึ่งได้รับการรับรองจากสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 8 รุ่นดังนี้ ประเภท A รุ่นไม่จำกัดอายุชาย ประเภท B รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีชาย ประเภท C รุ่นอายุ 30-39 ปีชาย ประเภท D รุ่นอายุ 40-49 ปีชาย ประเภท E รุ่นอายุ 50-59 ปีชาย ประเภท F รุ่นอายุ 60 ปีขึ้นไป ประเภท G รุ่นไม่จำกัดอายุหญิง ประเภท H รุ่นอายุ 35 ปีขึ้นไปหญิง โดยการแข่งขันจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ณ จุดสตาร์ทปล่อยตัวนักกีฬา ณ ลานองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีแห่งใหม่
นะครับที่ลงแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 19 นะครับนี่คือจากทีมปีเตอร์เจผู้จัดการทีมเขาบอกกับผมเป็นการส่วนตัวว่า 8 รุ่นปีเตอร์เจมส์ต้องขึ้นโพเดียมทุกรุ่นครับ
Star News 1.